ถึงจะไม่รู้ว่าเป็นคำพูดของใคร แต่กลับเป็นคำพูดคำหนึ่งที่ฉันนั้นจำได้ขึ้นใจ แม้มันจะเป็นแสงสว่างที่ลิบหรี่ แต่ตราบใด ที่เอื้อมมือออกไป ปาฏิหาริย์ก็จะเผยออกมา ถ้ามันเปลี่ยนชะตาได้แล้วก็ แบบนั้นแล้ว
ความไร้พ่าย สิ่งต้องห้าม ดาวนำทาง ความไม่อยู่นิ่ง สุนทยะ ปาฏิหาริย์
ฮะ
Myodo Akina เจ้าเป็นผู้ถูกเลือก เข้าร่วมการต่อสู้เปลี่ยนแปลงชะตากรรม การ์ดทั้งหกที่นำพาการต่อสู้
หรือเพราะว่าบางสิ่งในชีวิตเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ล่ะ
พี่เองก็บอกไม่ได้เหมือนกัน ถ้าฉันทำอะไรได้บ้างแล้วก็
พวกเขามีบางสิ่งที่ต้องการเปลี่ยนมัน
ฉันจะเปลี่ยนชะตากรรมบัดซบนี่ให้ได้ นี่คือเหตุผลในการเข้าร่วมศึกลิขิตชะตาของฉัน ฉันจะต้องคว้าปาฏิหาริย์อันน้อยนิดมาให้ได้
CARDFIGHT แวนการ์ดดีไวซ์ศึกลิขิตชะตา